วันนี้ผมจะมาแนะนำช่องทางการเติมเกมราคาถูกนะครับ ต้องนี่เลยร้าน Elastic Shop ร้านเติมเกม FIFA MOBILE หรือเกมอื่นๆราคาถูก การันตีไม่ refund แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แถมเติมถูกกว่าในเกม ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ทางแอดไลน์ Elastic Shop หรือ Facebook Elastic Shop ได้เลยนะครับ เพจจริงผู้ติดตามจะมากกว่า ห้าหมื่น คนนะครับ โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็สัปดาห์ที่สามกันแล้วนะครับ ที่เราจะ รุ้นเอาหนึ่งร้อยสิบห้าในก่อนที่มันจะรีนะครับ ก่อนที่จะรีภาคนะครับผม เราก็จะมาทายกันว่า ในสัปดาห์ที่สามเนี่ยจะเป็นตัวอะไรนะครับสำหรับหนึ่งร้อยสิบสองนะ หลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะครับแต่อันนี้มันบอก สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเปิดแพ็คเล่นๆกันก่อนฮะ อันนี้ พันสองห้าสิบนะไม่พอไอ้สัตว์ เศร้าเศร้าเศร้าโอเคนะครับ มาไปคาดการณ์การเซ็นสัญญาปริศนากันเลยนะฮะ ก็เราก็รับไปละก่อนนะฮะอ่ารับไปฮะ อ่า นะครับก็รูปร่างจะแพ็คจะเป็นทางด้านของ ตำนานหรือไอคอนนั่นเองนะครับแล้วเราไปดูตรงที่ไอคอนนะว่ามีอะไรที่หนึ่งร้อยสิบสองกันบ้างนะฮะมีความน่าจะเป็นที่สุดสำหรับ สัปดาห์ที่สามที่จะเข้ามานะครับโอเคเราก็พิมพ์ไปเลยฮะ หนึ่งหนึ่งสองครับ แล้วก็โปรแกรมฮะ อ่าเอาเป็นไอคอนนะครับผมอ่าอันแรกก็ต้องเขียนเป็นหนึ่งหนึ่งสองด้วยนะครับ โอเคเรามีจะมีทั้งหมดค่อนข้างที่เยอะนะครับ แต่ว่า จะมีตัวหนึ่งฮะที่ น่าจะมีรุ้นออกมากที่สุดนั่นก็คือโรนัลดินโญ่นะฮะ โรนัลดินโญ่ตอนนี้ถ้าใครใช้ ตัวที่ซื้อมาอยู่นะครับผมอาจจะบอกว่า ขายไปซะนะครับขายไปซะเพราะว่า ในสัปดาห์ที่สามนี้นะครับผมคิดไว้ว่า หรือ ในเพจอะไรต่างๆนะครับหรือเป็นช่องอะไรต่างๆก็จะบอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่า โรนัลดินโญ่นะครับสำหรับแพ็คนี้นะครับ สัปดาห์ที่สามน่าจะเป็นของโรนัลดินโญ่นะครับสำหรับใครที่ รอ แบ็กซ้ายคุณภาพดีห้าดาวนะครับต้องรอเขาคนนี้เลยครับ สัปดาห์ที่สามนะครับก็จะเป็นของโรนัลดินโญ่นะครับหนึ่งร้อยสิบสองการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับสำหรับ พี่เหยินของเรานั่นเองนะฮะถ้าใครที่ชอบพี่เหยินอยู่แล้วน่าจะเป็น ความภูมิใจนะครับสำหรับก่อนรีเกมนะครับ เราได้สิบร้อยสิบห้าพอดีแหละเกมก็จะรีพอดีนะฮะ เราอาจจะได้ใช้อยู่นะครับสำหรับหนึ่งร้อยสิบห้าแต่แต่แบบ อาจจะ ได้เล่นแค่นิดเดียวนะครับสำหรับหนึ่งร้อยสิบห้านะครับสำหรับสายฟรีในแบบผมนะ อาจจะได้เล่นแป๊บเดียวเพราะว่าเกมน่าจะรีก่อนนะครับก็เสียดายเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเรารอเล่นภาค ใหม่นะครับ เราเราก็จะชิวแล้วครับเรารอเล่นภาคใหม่ไปเลยก็ได้นี่ครับผม โอเคสำหรับผมผมก็รอเล่นภาคใหม่อยู่นะครับ โอเคนะครับวันนี้จะมาเปิดแพ็คแพ็คหนึ่งอ่ะให้ดูกันด้วยนะครับมันเป็นแพ็คฟรีนะครับ โอเคผมก็ได้ทำการเก็บ เพชรครบแล้ว หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับก็จะเป็นการเปิด ส่งท้ายรี นะครับอาจจะมีคลิปเข้ามาอีกอยู่นะครับก็รอติดตามได้เลยนะครับผมโอเคนะฮะ มา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ขอสองแสงแพงเสมอเหมือนเดิมครับ หนึ่ง สอง ปั๊ม ไอ้เหี้ยไม่วอล์กสามล้าน แล้วไม่ไม่ได้ตัวนักตัว โคตรสวย โอเคครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้มาแบบคลิป ไม่ได้ยาวนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆมา บอกทุกคนได้รับชมเฉยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม